Valencia CF Esports นะครับเป็นสโมสรที่เล่น eSport โดยเฉพาะเกิดจาก Valencia CF ที่เป็นสโมสรฟุตบอลจากสเปนนะครับณวันนี้ Valencia CF Esports เนี่ยมีทั้งอยู่ในยุโรปแล้วก็ทั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับประเทศไทยเราก็จะอยู่ใน Pro League ROV ณวันนี้
ก็จริงๆแล้ว Puma กับ VCF นะครับ โดย Global เนี่ยทาง VCF ก็คือได้รับการ sponsoring จาก Puma ในทีมสโมสรฟุตบอลนะครับ ก็มาในประเทศไทยทาง Valencia Esport เนี่ยก็ได้ทาง license มาแล้วก็ติดต่อทาง Puma ประเทศไทย ซึ่งคือเราก็ได้ทำการ cooperate แล้วก็รู้จักกันในการเป็น partner กันนะครับ
คือทาง VCF eSport Thailand เนี่ยเรามองในแง่ที่ว่าเอาความมืออาชีพ ความเป็นสโมสรจริงๆของ eSport เนี่ยเข้ามาใช้ในประยุกต์ในประเทศไทย ซึ่งที่1ก้าวในนั้นก็คือเรื่องของเสื้อผ้าก็ตามเนี่ยเราอยากจะได้ global brand อย่างเช่น Puma เป็นต้นนะครับที่เป็น sponsorship หลักของ Valencia CF ที่ตัวสเปนอยู่แล้วนะฮะทางนี้เราจะมีเสื้อผ้าที่มีคุณภาพที่แน่นอนให้กับแฟนคลับของเรา ตอบโจทย์เรื่องของการใส่เป็น stylish ด้วยให้กับแฟนคลับของเราเช่นกัน
ในมุมมองของทาง Puma นะครับทางนี้ก็คือทำให้นักกีฬามีความมั่นใจนะครับแล้วก็มีดีไซน์แล้วก็เป็น world class สำหรับนักกีฬา e-sport แล้วเป็นเสื้อเป็นรุ่นใหม่ที่เราน่าจะเจาะจงเข้าไปในตลาดนะครับของประเทศไทยซึ่งยังไม่เคยมีขึ้นมานี่เป็นที่แรกนะครับ
เรามองว่าความเป็นมืออาชีพคือสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นการใส่เสื้อนักกีฬาที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้นักกีฬาเองเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น มีทั้งแง่ของบุคลิกดูดีขึ้น แล้วก็เวลาเดินออกไปเนี่ยคนจะได้มีความทรงจำได้ว่านี่คือนักกีฬาของ Valencia CF Esports ที่แท้จริง
ก็ทาง Puma นะครับอยากให้ทุกๆคนรู้ว่าสามารถที่จะไปที่ช็อปที่แรกใน e-sport ที่เราอยากจะเจาะตลาดทาง Puma ก็อยากจะให้ทุกคนมีเสื้อผ้ามีอะไรอย่างนี้ที่จะ support สำหรับเกมเมอร์หลายๆท่านนะครับผม
Valencia CF เนี่ยทำทุกอย่างตามสิ่งที่เราคาดหวังเราตั้งเป้าไว้นะครับ คือการที่สร้างทีมเป็นมืออาชีพในเวลาเดียวกันให้มีความสนุกอยู่ในการชม e-sport เช่นกันนะครับ จะเริ่มเห็นเราเปิดตัว partner ของเราหลักๆ อย่างเป็นทางการนะครับไปเรื่อยๆ Puma เป็นเจ้าแรกนะครับ โดยที่เราจะทำทุกอย่างอยู่บน world class standard แล้วก็มี partner ที่เป็น world class เช่นกันนะครับ ฝากน้องๆติดตามแล้วก็ collection ชุด Summer เนี่ยจะรีบออกมาเร็วๆนี้นะครับ
นะครับทาง Puma ก็อยากจะฝากทางแฟนคลับนะครับช่วยไปดูรับรองมีเสื้อผ้าสวยๆที่จะโผล่มาให้แฟนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหมวกแมสทุกอย่างทุกคอลเลคชันนะครับตอนนี้เรากำลังทำการบ้านกับทาง Valencia Esport อย่างหนักแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม